ยังไงบ้าง
โอเค
เอ่อก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่าการบวงสรวงครั้งนี้เนี่ยพิเศษกว่าปกติ เพราะว่าอ่าหนังเรื่อง The BRIDE เนี่ยครับก็คือเป็นการร่วมทุนกันระหว่างทางไทยแล้วก็เวียดนามครับผม เพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งอ่าทีมไทยที่อยู่ที่นี่แล้วก็อ่าทีมเวียดนามด้วย แล้วก็นักแสดงเวียดนามแล้วก็นักแสดงไทยด้วยครับผม
เรื่องราวเป็นยังไงคะ
เรื่องราว
เรื่องราวเป็นก็มีเจ้าเจ้าสาวเวียดนามกับเจ้าบ่าวคนไทยมารวมกันแต่งงานบอกเยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็น spoil แต่รู้แค่มีมีมีผี มีแอคชั่นมีฆาตกรมี thriller มีเยอะแยะที่หนังหนังนี้
ทำมันเป็นมายังไงคะถึงได้เกิดการร่วมงานระหว่างไทยกับเวียดนาม
ก็โปรเจกต์นี้ก็ ห้า ปีแล้วผมเขียนบทเนี้ยแต่ผมหา partner ที่แบบรวมงานกันได้ คือผมหาอะไรที่แบบที่มีโปรดิวเซอร์ห่างมาแค่เวียดนามกับไทยก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ ก็บทมันดีอยู่แล้วแล้วเขาก็ช่วย ก็ดี
ถามพี่ฮังบ้างดีกว่าค่ะเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับพี่ลีในครั้งนี้
ใช่ใช่
How do you feel about co-production with พี่ลี
Cảm thấy như thế nào khi lần này hợp tác với cả
Mm. I feel very, very like it's my pleasure to have a co-production with Thailand and with Lee. Um, I think it will be a very nice combination to see the Vietnam and also the Thai culture in the same film.
มาเลยลูกพูดดังๆเลย ไม่ได้ยินไม่ได้ยินหรอ
Uh, can you speak again about how you feel about co-production with the Thai
So again, I, I talk again.
Yeah, yeah, yeah. Want to translate? Yeah, yeah. I want to translate to you.
Ah, okay, okay. Um, it's my pleasure to do a co-production between Vietnam and Thailand, between my company and Lee's company.
อืมรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้ร่วมงานกับระหว่าง company ของเขาบริษัทของเขากับบริษัทของทองคำฟิล์มในครั้งนี้ค่ะ
Yeah. Because both of the film market are expanding and are growing, I believe that this combination will be wonderful for both of the film markets.
โอเคค่ะเพราะว่าตลาดหนังเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยหวังว่าการที่แบบว่าทำงานหนังรอบเนี้ยอาจจะทำให้แบบว่าเกิดอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นในวงการหนังค่ะ
And at the same time, I hope that the Thai audience and also the Vietnamese audience will welcome the film because for the first time, you're gonna see Vietnamese culture and Thai culture in the same film.
โอเคค่ะ แล้วเขาก็หวังว่าอยากให้ผู้ชมที่เป็นชาวไทยแล้วก็ชาวเวียดนามเนี่ยได้รับชมแล้วก็เปิดรับกับหนังเรื่องนี้มาก เพราะว่ามันจะมีทั้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมเวียดนามอยู่ในนี้ค่ะ
Good
อ่า
พูดถึงปรินาบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับเจเจ
อ่านักแสดงนักแสดง ทำทำเรื่อง ไม่ไม่
เป็นครั้งแรกด้วย
How do you feel about
Lần đầu tiên làm việc với gi jây cảm thấy sao?
How do you feel about film with Jay?
เร็วมาอยู่ข้างๆหน่อยเร็วเจเลอร์อยู่ข้างๆหน่อย
สวัสดีค่ะ Um, uh, this is the first time I have chance to work, work with J J.
นี่คือเป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำงานร่วมกับเจเจค่ะ
I think J J is very talented and professional.
เขามองว่าคุณเจเลอร์เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญ professional มากๆค่ะ
So I feel very um, easy to work with him because this is the first time I have chance to work with another actor, actor from another country.
โอเคนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำงานร่วมกับดาราคนอื่นในประเทศอื่นๆ แล้วการที่เจเลอร์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญเนี่ยทำให้เขาอะทำงานของเขาได้ง่ายขึ้นด้วย
And in the movie, uh, he support me a lot, teach me how to speak Thai and uh, <laughs> and and give me a lot of chemistry to work with on the scene. So I feel very happy.
ในการถ่ายทำเนี่ยค่ะเจเลอร์เนี่ยคอย support เขามากทั้งในเรื่องของการสอนภาษาไทยในการพูดภาษาไทยแล้วก็ในเรื่องของการที่ทำเคมีระหว่างหนัง
That's, that's it.
โอเคเจเจเจบ้างครับความรู้
ครับผมเอ่อก็ดีใจมากๆครับ เพราะว่า อ่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติครับผมแล้วก็เป็น co-production กับต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยก็คืออ่าทางริมา อ่าแล้วก็นักแสดงคนอื่นนะครับก็มีจุนวูนะครับแล้วก็มีตองด้วยที่แบบเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่าดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันในเรื่องนี้ครับผม แล้วทีมฝั่งไทยก็แน่นๆกันทุกคนแล้วก็รู้มือกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้วิธีการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายมากครับผม
ยากยากไหมครับต้องมีแบบหลายภาษาด้วยอะไรเงี้ยแบบในการของต่าง
อ่าผมว่าก็ใช้ใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็สื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษในกองถ่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วว่าเราก็ต้องค่อนข้างโฟกัสกับการถ่ายทำนิดนึงเพราะว่า อ่าเรื่องของการแสดงอะการสื่อสารก็สำคัญอะไรเงี้ยครับเช่นคือการสื่อสารระหว่างทีมก็สำคัญอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องโฟกัสเป็นพิเศษครับผม
ร่วมงานกับพี่ลีกับ
อ่า ก็สนุกครับผมคือด้วยความที่เราไปถ่ายทำกันที่ เชียงใหม่ด้วยครับผมก็เลยทำให้แบบผมค่อนข้างคุ้นเคยกับ อยู่แล้วเพราะว่าเป็นบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมมันก็ทำให้บรรยากาศมันค่อนข้างชิลแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยมันก็เลยอากาศค่อนข้างดีครับผม
อย่างภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องนี้ค่ะ จะแตกต่างแล้วก็ให้แง่มุมหรือว่าให้ความสนุกกับคนดูยังไงบ้างคะ
เอ่อผมว่าสิ่งที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันแตกต่างจากอ่าหนังผีเรื่องอื่นๆนะก็คือความเป็นเวียดนามกับไทยที่มันผสมกันนี่แหละครับผมด้วยความที่เราไม่เคยเห็น culture อ่าของเวียดนามกับไทยที่มันมาบวกกันขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยรวมถึงอ่า culture ในเรื่องหนังในในสิ่งที่เล่าอ่ะมันก็จะมีความเป็นแบบ เป็น เป็นพิธีกรรมแบบไทยแบบดั้งเดิมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นกันครับแล้วก็เรื่องของเซตเรื่องของ prop ต่างๆมันก็แน่นมากเช่นกันครับ
อ่ะแพรแพรลูก
แซว อ๋อ ก็เหมือนเจเลอร์เลยค่ะ เป็นเรื่องแรกที่ได้ทำกับเอ่อ international แบบ corporation นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากตอนแรกที่ได้รับแต่มันก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ ที่ถามว่าแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงก็คือ รู้สึกว่ามันมีการผสมหลาย ๆ อย่างในหนังที่ไม่ใช่เรียกว่าสยองขวัญอย่างเดียว แต่มันมีด้านแอคชั่นด้านวัฒนธรรมด้วยค่ะ ใช่ด้านประเพณีด้วยค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ รวบเลย
แจมแจม
คำถามเดิมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ความรู้สึกเราลงที่ได้
อ๋อค่ะ สำหรับหนูหนูรู้สึกว่า ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าหนูมองเวียดนามเป็นแบบบ้านหลังที่สองอยู่แล้ว ค่อนข้างไปบ่อย แล้วก็เลยดีใจที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนบ้านตัวเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแค่รู้สึกว่า The BRIDE จะพาเราแบบย้อนกลับไปลิ้มรสกลิ่นเก่าๆ แล้วก็ได้รับวัฒนธรรมจากสองประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกอยากให้ทุกคนติดตาม
แต่เราก็เล่นเป็นผีเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะกับบทนี้
ค่อนข้าง challenge ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่หนูรู้ว่าหนูจะได้เป็นผีหนูก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็แบบ ถวายตัวให้เลยค่ะ
อนุอนุครับอนุ
ครับ ครับ ก็ ตื่นเต้นและดีใจนะครับที่จะได้ร่วมงานกับ ทางเวียดนาม แล้วก็ คือจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้ไอ้เรื่องเรื่องผีเนี่ยมันมีเยอะนะก็เล่นมาหลายเรื่อง แต่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ประทับใจอย่างหนึ่งเพราะว่า กว่าเราจะเดินทางขึ้นไปกว่าจะไปถึงกองถ่ายมันยากลำบากแม้กระทั่งฝนตกและผู้กำกับยังไม่ยอมหยุดถ่ายมันได้ feel ตรงนั้นแหละครับ แล้วเรื่องราวมันน่าสนใจมาก เห็นผู้กำกับบอกว่ายัง spoil ไว้ยังยังไม่ให้ spoil ใช่ไหมครับ ก็อยากให้ติดตามนะครับ เรื่องนี้แล้วนักแสดงของเราก็ทำงานกันอย่างหนักทุกคน นักแสดงเวียดนามก็เก่งมาก เราสามารถ จูนกันได้ง่ายนะครับ เพราะว่า ด้วยความที่เรา เป็นกันเองนะครับ แล้วก็ผู้กำกับก็น่ารักตากล้องก็ก็ดีทำงานไม่ต้องมีการดุไม่ต้องมีการด่าคือค่อยๆไปค่อยๆไป งานจะออกมาดีมากเลยครับ เห็น ตัวอย่างนี้แล้วโหน่าสนใจมากไงต้องคอยติดตามนะครับ พอแล้วนะครับ สนุกแน่ๆครับ ขอบคุณมากครับ
ไปได้ใช่ไหมคะพูดได้ได้สองคนเลยค่ะขึ้นมาสองคนได้เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จุนภูนะคะ
กงเซืองครับซันกงเซือง
ก็ จูนกับซันก็คือคนเวียดนามค่ะ เป็นคนเวียดนามค่ะ แต่ว่าพูดไทยได้ ก็ขอพูดไทยแล้วกันนะคะ แต่ว่าอาจจะแบบมีบางคำที่พูดไม่ชัดมาก
ไม่เป็นไรครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายหนังที่ไทยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสนี้ แล้วก็ รู้สึกว่าพี่ๆทีมงานน่ารักมาก หวังว่าจะมีโอกาสหน้าได้ไปที่ไทยแล้วก็ได้ไปถ่ายหนัง แล้วก็ร่วมงานอีกมากมายค่ะ
สำหรับซันอืม ตื่นเต้นมากครับดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับเอ่อคนไทยกับประเทศไทยผมเป็นคนที่ชอบประเทศไทยเป็นหลายปีแล้วครับเอ่อชอบถึงขนาดแบบเรียนภาษาไทยเองด้วย เอ่อแล้วก็อันนี้มันเป็นเอ่อเรื่องที่สี่ของผมที่ไทยนะครับ แต่ความรู้สึก มันยังตื่นเต้นเหมือนเอ่อครั้งแรก เลยนะครับเอ่อแล้วเอ่อยังไงก็ฝากทุกคนติดตาม The BRIDE ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ฝากภาพยนตร์เนาะ ฝากภาพยนตร์ ปีหน้านะคะ
ปีหน้าค่ะใช่ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง The BRIDE ด้วยนะคะ ปีหน้าช่วงเดือนเอ่อประมาณช่วงสงกรานต์อาจจะมีโอ ใช่ค่ะเมษาค่ะสงกรานต์นี้แหละค่ะก็จะได้มีโอกาสชมกับหนังสยองขวัญระทึก แต่มันไม่ใช่สยองขวัญแบบว่าน่ากลัวด้วยภาพหรือด้วย ด้วย เอ่อ ภาพขนาดนั้นแต่มันจะมีความ จิตวิทยาอะไรตรงนี้ที่แบบ มันน่าสนใจอีกแบบหนึ่งค่ะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ
แต่เขาเสียว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะอินเสิร์ตนี้ค่ะมองทุกกล้องเลยค่ะขอไปซ้ายได้เลย You have to stand in the middle.